BM G12 คันนี้มาแก้ไขเลนส์ไฟหน้าแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลนส์ไฟหน้ากันนะครับ พร้อมแก้ไขตัว Daylight วงแหวนเปลี่ยนใหม่ทั้งยกระบบนะครับ พร้อมเลนส์ไฟหน้าใหม่ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานหลังติดตั้งกันนะครับ BMW G12 นะครับ คันนี้เปลี่ยนตัวแท่งนำแสงตัวใหม่นะครับ ข้างซ้ายตัวนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับ แสงจะออกขาวกว่าตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะออกอมเหลือง สังเกตว่าข้างซ้ายจะดูขาวกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับ แล้วจะกลับมา ให้ลูกค้าชมนะครับ BMW G12 นะครับ หลังจากเปลี่ยนหน้าเลนส์ใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Daylight วงแหวนใหม่นะครับ เลนส์จะออกมาสภาพเหมือนโคมใหม่เลยนะครับ ของเดิมมีการชนแตกมานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งโคมนะครับ ประหยัดกว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งโคมเยอะ ออกมาเหมือนโคมใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าได้เปลี่ยน Daylight วงแหวนใหม่แล้วนะครับ แสงจะขาวเหมือนออกจากโรงงานป้ายแดงเลยนะครับ ของเดิมลูกค้าจะมีอาการเหลืองมานะครับ ตัวนี้จะออกขาว มาตรฐานเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเลนส์ไฟหน้าเก่า Daylight เหลืองนะครับ รุ่นนี้ BMW SERIES7 G12 นะครับ สนใจมาแก้ไขได้แล้วที่ Xenon Club นะครับ ขอบคุณครับ